มา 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 มาเออ ตายซะ ถอยมานะ ถอยมานะ เออ ตาย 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 เออ ตายไป มา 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 ล็อกหมด ล็อกหมด มา ตาย ตายเอ้ย ตาย มาทำไม มาไหม มา มา มาทำไม มา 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 มาทำไม มาทำไม ไอ้บ้านานะหนูน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา ไม่ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CewRiTo TV กับเกม honorofkings นั่นเองครับผมซึ่ง ในคลิปนี้ผมก็จะมาลงแรง แรงนะครับ ก็ถ้าถามว่าผมหายไปไหนมาตั้งนานก็เออติดธุระ เออไม่ใช่ติดธุระหรอกเรื่องงานมันมันยุ่งมากเลยก็ มันค่อนข้างที่จะ นั่นอยู่เหมือนกัน มันก็เลยไม่มีเวลาในการทำทำคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งมา ตอนนี้ผมก็อยู่แพลตินัมหนึ่งแล้วนะตอนนี้ก็มีอยู่ห้าดาวแล้วเดี๋ยวก็ขึ้น diamond แล้ว ถ้าถามว่ามันขึ้นง่ายง่ายไหมมันก็เออ ไม่รู้เหมือนกันว่ะไม่รู้เหมือนกันแต่ที่ผมเจอเนี่ยก็ไม่ได้เจอกับคนเอ้ไม่ได้เจอกับบอทนะนะเจอกับคนละ อะไรเนี่ยแมท แมทอ้าว ยังอ่านไม่จบเลย โอ้ เดี๋ยวนะ นี่คือแมท สำหรับ อ๋อโอเค ได้มา ผมเองก็มีมีมีเป้าหมายสำหรับเกมนี้อยู่เหมือนกันก็ ขึ้นไปอยู่ใน Grandmaster ให้ได้นะ เบื่อและ อาร์ วี อาร์ วี ก็เอาตรงๆผมเองก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นละ ดิมลีกเองก็ด้วยมาติดเกมนี้นี่แหละ <laughs> โอเค จับคู่ได้แล้ว ถ้ามันมีเสียงรบกวนหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีฝนมันตกเนาะ โอ้โห อ่า ได้ปะเนี่ย เล่นตัวอะไรดีผมอะ เออ ปู่จู้แล้วกัน เขาบอกว่ามัน ไอตัวนี้มันคือ skill ของโอเมนใช่ไหม โอเค โดนปู่จื้อกูแน่ ฝั่งเราหยิบตัวอะไรมาบ้างมีหมิงมีเอออะไรสักอย่างหนึ่งอะ ไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวผมจัดเข้าสู่เกมกันเลยแล้วกันนะ
Welcome to Honor of Kings. I trained
มา โอเค
Arrive in five seconds.
skill มันก็เหมือนกับโอเมนนะเดี๋ยวออกเอออะไรเนี่ย ความเร็วการโจมตีเหรอ มาทำไมเนี่ย ไม่ไปอยู่ carry อะ มาเลย มาเลย มา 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 โอ้ มีหมิงมาช่วยนะ ก็ มา ก็เริ่มเวทเลยนะ มันมา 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 มา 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 ให้หมดเลย มา ให้หมด ให้หมด เอ้ย เอ้ย กูไม่ไหว โอ้ โอ้ ได้ตัวเดียวเองตายถึงสองตัวเลยอ่ะ เมดมันไม่มาช่วยเลย เมดฝั่งผมอ่ะ โอ้โห โอเค จริงๆผมเองอยากดักมากกว่านะ โอเค เล่นไม่ได้นะ เล่นไม่ได้นะ ถอยมา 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 เล่นไม่ได้ ข่วยเอ้ยลาดอีกแล้ว ไอหมิงเอ้ย ลาดอะไรจริงจังวะ โอเค มา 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 มาเออตายซะ โซโล่เหรอมึงอะ ถอยมานะถอยมานะ เออตาย โอ้โห ผมต้องถอยแล้วว่ะ เมดมันมาเมดมันมา ตายตายตายเออตายไป โอ้โห จริงๆแล้วเออถ้าถามว่ามันเล่นง่ายไหมมันเล่นง่ายนะมันเล่นง่าย ถ้าคนที่เล่น เออ อาร์ วี มาอยู่แล้วก็ มามามา กูล็อกหมดล็อกหมดมา ตายตายเอ้ย ตาย เอายันในป้อมเลยอ่ะมึงก็ด้วยมา มึงใครเนี่ยตาย ตายเออตายไป วู้จอกว่ะ แต่ อันนี้ไม่ได้เป็นการเลสิตหรืออะไรนะมัน <laughs> นั่นจริงอ่ะคือยังอยู่ในแรงแบบ กากอยู่อ่ะ ถ้าไปแรงสูงๆก็ผมไม่แน่นะ <laughs> ไม่แน่นะ ไม่แน่ผมอาจจะไม่ไหวก็ได้ ตอนนี้เกมเราเออนำนำแบบ นำแล้วนะเพราะตัวผมมันมันเออเขาเรียกว่าอะไรได้ค่าเยอะด้วย โห โดนแค่ว่ะเอ้ยมันมามันมามันมาไอ้เหี้ยมันมาเต็มไปหมดเลย ใจะเย็น ทำไรทำไรฮะ โอ้ข่วยเอ้ย เอ้ยล้าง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 ข่วยเอ้ย โอ้ไม่น่าดึงมันมาเลย โอ้ตายตายเลย เอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหตายตายตาย เอ้ยไม่ตายโอ้ โอ้โหกูตายแทนไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ ต้องจบแล้วว่ะจริงๆอ่ะเดี๋ยวแพ้ จริงๆครับผมแพ้ผมเอง มาทำไม มาไหมมามา มาทำไมมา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 ทำไมมาทำไมไอ้บ้านนานั่นน้องไม่ต้องกลับคืนมา ไม่ไม่ไม่เออตายหาตายหมดเมื่อ <laughs> แม่ที่เหมือนแหลกๆตะกี้นี้ผมนึกว่าจะตายแล้วเนี่ย โอ้โหไม่ตายเฉยเลย ดัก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  เอา เอาแม่งไหม มามา มา มาตายตายเออตายไป โอ้โหมากันเพียบเลยว่ะถอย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 ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น เราไม่เล่นครับมีตัวเกาะหัวด้วย มามา โอ้โห มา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  มามา มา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 โอ้ยโอ้โหไม่ตายว่ะ โอ้ลาดมาลาด เออดีมากไอ้เหี้ย ลาดไอ้สัตว์กว่าจะมาโอ้หมิงกูก็หนีไปไหนก็ไม่รู้ เออถอยถอยมาเหอะมันมันรู้แล้วถอยมาถอยมาอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น โอเค เอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เอาเอาเอาเล่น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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหกระตุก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 โอ้ย ได้ไหม ได้ dark ไหม โอ้ไม่ได้ว่ะ มันไม่รู้เรียกว่าอะไรมันเรียก overlord ใช่ไหม ช่างแม่งกูเรียก dark แล้วกันสัตว์เรียกมั่ว ไม่รู้เรียกเรียกอะไรดีอ่ะมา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  มามา มา มามามา เฮ้ย โอ้โห โอ้ไม่ถึงเว้ยถอยเถอะ ถอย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 โอ้โหมันเยอะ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 ถอยถอยถอย โอ้โห มันมาโอ้โหมันมาสี่ตัวเลยว่ะ เหี้ยโทษทีหมิง ไม่เริ่ม อ้าวไม่กลับเหรอ ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ ไม่กลับไม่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 กลับเหรอ มึงก็ด้วยเกาะ เออ เออ เออเออ อ่ากูไปแล้วกูไปแล้วอย่าอย่ามายุ่งกู อย่ามายุ่งกูไป รอด โอ้ อีดอกก่อหัวเอ้ย อยากเอา carry มันมากเลยนะ มันมีมันมีตัวปรสิตก่อหัวอยู่อ่ะทำไงดีวะ เออ ฟาดอย่างเดียวตอนนี้ เอ้ยบวกกันแล้วอ่ะ มึง อะไรเนี่ยฮะอะไรอะไรอะไรตายตายตายเออก่อหัวกูดีนัก มึงมึงก็มึงก็ไปหวั่นคนนึง มึงมึงมึง มึงแข่งใช่ไหมมึงแข่งใช่ไหมแข่งพ่อมึงแข่งพ่อมึงตาย อ่า อ่าอยากตายเหรออยากอยากตายเหรอฮะอืมตายไป เออชนะเลย ก็เออ ได้ได้ขึ้น Diamond แล้วนะ โอเค แม้แต่แต่ช็อตแต่ช็อตลุมสามหนึ่งนี่โอ้โหโคตร god เลยนึกว่าจะตายซะแล้ว จาก Plat มาสู่ Diamond แล้ว Diamond ของเกม H HoK นี่เป็นสีม่วงนะส่วนของ อา วีเป็นสีฟ้า Diamond V เรียบร้อย เอ็ม วี พี ก็คือผมนี่แหละ โอ้ฆ่าไปสิบสอง ฆ่าไปสิบสองตายแค่ห้าก็ช่วยอีกเก้าหนึ่งนะ เดี๋ยว ขอดู damage หน่อย damage หน้าหน้า พอๆกับหนึ่งเลยนี่หว่า ใช่ไหมมันเป็น damage ใช่ไหม ความเสียหายที่สร้างได้ โอ้เยอะที่สุดในทีมอ่ะ โอเคครับผมก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วก็เป็นคลิปสั้นๆนะสั้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดมีคำหยาบคายหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับมัน เป็นอารมณ์ในเกมนะก็โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องผมด้วยกันครับไปละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ